ชาร์ตเพลงนี้ไม่มีในโลก ช่วงที่ผ่านมานอกจากเพลงของพี่ป้างที่สร้างความปลาบปลื้มให้กับผู้หญิงมีเสน่ห์แล้ว ก็ยังมีอยู่อีกหลายเพลงครับ ที่เนื้อหาโดนใจผู้หญิง วันนี้เราได้ทำการเปิดโหวต 5 อันดับเพลงที่สร้างความมั่นใจให้ผู้หญิงไม่สวย ผ่านทางหลายช่องทาง ทั้งหน้าแฟนเพจ GMM Bravo และลงสำรวจกันเลยทีเดียว มาดูกันซิว่าจะเป็นเพลงอะไรกันบ้างกับชาร์ต 5 อันดับเพลงที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิงไม่สวย เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 กับเพลง อาจจะเป็นเธอ Clear featuring Polycat ที่เรียกว่าเป็นเพลงที่สาวๆฟังแล้วรู้สึกมั่นใจและสวยขึ้นทุกที พร้อมกับเสียงนักร้องที่เป็นไอดอลของสาวๆสมัยนี้อย่างสาวแพทวงเคลียร์โดยเฉพาะเนื้อเพลงเพลงนี้ยิ่งทำให้สาวๆรู้สึกได้รับการทนุถนอมเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อาจจะเป็นเธอหรือเปล่า ตื่นเช้าขึ้นมาได้เจอหน้ากัน กล่อมฉันทุกคืนให้นอนฝันดี อยากให้เป็นเธอ Yes I do ทำให้ฉันและฉัน
มาต่อกันที่อันดับที่ 4 กับเพลงของวงลาบานูนอย่างเพลงแพ้ทางซิงเกิลนี้ถือว่าเป็นอีกเพลงที่เยินยอสาวๆในเพลงอย่างเต็มพิกัดว่าฉันแพ้ทางคนอย่างเธอถึงขนาดมีคอมเมนต์ใน Facebook GMM Bravo จากคุณเกษณีศิรสาร
เพลงแพ้ทาง ฟังแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับสวยไม่สวย ขึ้นอยู่กับความน่ารัก ความมีเสน่ห์มากกว่าค่ะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
อันดับที่ 3 ต่อกันเลยครับเพลงนี้เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่สร้างความมั่นใจให้สาวที่ไม่สวยนะครับแต่ยังสร้างสเต็ปแดนซ์อีกด้วยเพราะจังหวะสามช่าแบบนี้ดังขึ้นมาทีไรมั่นใจกันทุกคนเลยกับเพลงหญิงลันลาของหญิงลีมีคอมเมนต์หนึ่งจากคุณวิภามาศแสงเทียนซึ่งผมชอบมากเขาบอกว่า
ผู้หญิงหลั่นล้า ความสวยไม่เน้น เน้นความฮาและหลั่นล้าค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮา
มาถึงเพลงอันดับที่ 2 เพลงนี้โดนใจสาวๆตั้งแต่ตัวเนื้อหาเพลงไปจนถึงเจ้าของเพลงเลยอย่างเพลงแค่เป็นเธอจากตู่ภพธรซึ่งเพลงนี้บอกถึงว่าไม่ว่าคุณผู้หญิงจะเป็นยังไงสวยไม่สวยยังแค่เป็นเธอก็พอเหมือนคอมเมนต์นี้เลยครับ
ฉัน
จะเป็นใครนั้นไม่สำคัญ แต่สำคัญที่คนคนนั้นต้องเป็นเธอ แค่เป็นเธอก็พอ
แหมดูหล่อขึ้นมาเลยทีเดียวครับ
ที่ฉันมองเห็นอยู่เธอจะรู้บ้างไหม ว่าเธอทั้งสวยและทั้งดูดีโดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็กซี่แค่เธอเป็นตัวเองเท่านั้นแค่เป็นเธอคนนี้มันดีแล้วเธอไม่ต้องลดต้องเพิ่มอะไร อยากขอให้มั่นใจ You're the only girl in my eyes อยากให้รู้ไว้คนดี
และก็มาถึงเพลงอันดับที่ 1 ของชาร์ต 5 อันดับเพลงที่สร้างความมั่นใจให้ผู้หญิงไม่สวย นั่นก็คือเพลง Lady ของวง 25 Hours ถูกใจทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่เอาไว้จีบสาวๆเลยครับ ทุกครั้งที่เพลงนี้ดัง เหมือนเสียงสะกดและสะกิดต่อมความมั่นใจและเซ็กซี่ของสาวๆกันเลยทีเดียว มีคอมเมนต์หนึ่งที่ร่วมโหวตเข้ามาจากคุณโรบินสันริสบอกว่า
เลดี้ 25 hours ผู้ชายก็จะมีนมผมยาวขึ้นมาทันที
<laughs> ดูแล้วเจ้าตัวน่าจะเป็นผู้ชายนะครับ
รู้ไหมใจฉันละลาย เธอดำเนินการบรรยาย ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า รู้ไหมใจฉันละลาย เธอดำเนินการบรรยาย ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
ปิดท้ายรายการกันวันนี้นะครับกับ Life.beats Music Energizes
Music inspires.
Music Calms
Music makes a difference. Music is culture.
Music is Culture
ติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ 3 ทุ่ม 45 ทางช่อง GMM 25 ค่ะ และช่องทางโซเชียลอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่เลย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ